แพทย์หญิงชลธิชาสุขวาณิชย์ศิลป์นะคะ เป็นหมอประจำห้องอุบัติเหตุฉุกเฉินโรงพยาบาลวัฒนาค่ะ จะรวมตั้งแต่ดูแลคนไข้กลุ่มที่เป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันค่ะ เช่นอาจจะสุนัขกัดแมวกัดมีดบาดไปจนถึงเรื่องที่มันฉุกเฉินมากขึ้น เช่นสโตรกเส้นเลือดในสมองอุดตันนะคะ แขนขาอ่อนแรง หรือว่าคนไข้ที่ฉุกเฉินต่างๆ เช่นหอบเหนื่อย ออกซิเจนในเลือดต่ำ หรือว่าภาวะช็อกต่างๆ ก็จะเข้ามาที่ตำแหน่งตรงนี้ค่ะ มันก็จะมีการแบ่งค่ะ เป็นสีแดง สีเหลือง สีเขียว นั่นหมายความว่าคนไข้ในบางรายเนี่ยที่เป็นภาวะสีเขียว เช่นข้อเท้าพลิกก็สามารถที่มาที่นี่ได้ เนื่องจากเป็นอุบัติเหตุเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะต้องบอกก่อนนะคะว่าถ้าเป็นคนไข้ของกลุ่มสีเขียวเนี่ยอาจจะต้องรอในกรณีที่มีคนไข้สีแดงแล้วก็สีเหลืองตามความเร่งด่วน เราก็จะไปตรวจคนไข้กลุ่มนั้นก่อน เป็นสีแดงค่ะ เช่นหัวใจหยุดเต้น อ่า ซึ่งอาจจะต้องใช้คนหลายคนเนี่ยในการช่วยปั๊มหัวใจ บุคลากรทั้งหมดจะให้ความสนใจกับเคสที่หนักที่สุดนะคะ ฉะนั้นในกรณีนั้นเนี่ยเราจะพยายามกั้นผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องอยู่ข้างนอกนะคะ อาจจะรวมถึงญาติผู้ป่วยด้วยในบางกรณี ของเราเนี่ยจะเป็นระบบที่สามารถกดแล้วก็เรียกทรัพยากรจากแผนกอื่นๆมาที่เราได้ค่ะ เราจะมีโค้ดของเราโดยเฉพาะที่จะดึงแพทย์เฉพาะทาง แผนกอายุรกรรม แผนกศัลยกรรม แผนกวิสัญญีนะคะ จริงๆแทบจะทุกแผนกจะมากองกันอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะช่วยดูแลคนไข้ต่อให้มากกว่าหนึ่งเคสก็ตาม จะมีแพทย์เฝ้าประจำตรงนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ว่าอาจจะไม่ได้ประจำอยู่ณตำแหน่งตรงนี้ แต่ว่าอาจจะมีหมอเด็ก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีหมออายุรกรรม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่อาจจะเฝ้าอยู่ตำแหน่งต่างๆของโรงพยาบาล เมื่อถึงเวลาฉุกเฉินเนี่ยเราจะมีการกดแล้วก็โทรเรียกลงมาด้วยกัน รวมถึงทีมงานของ ไอ ซี ยู ด้วยในบางครั้งที่ต้องเข้ามาดูร่วมกันนะคะ ซึ่งก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกันค่ะ เราจะบอกก่อนเลยว่าพอมาถึงปุ๊บเนี่ยจะมีคุณพยาบาลในการซักถาม แล้วก็แยกเลยค่ะว่าฉุกเฉินมากหรือฉุกเฉินน้อย ฉะนั้นถ้าคุณกำลังประสบปัญหาเช่นกล้ามเนื้อรู้สึกแขนขาอ่อนแรง หรือกำลังเสียเลือดเยอะหรืออะไรเงี้ย อันนี้ไม่ต้องกังวลว่าจะโดนทิ้งให้รออยู่ข้างนอก เราจะเอามาข้างในทันที ของเราเองเนี่ยนอกจากดูแค่ตัวความดัน ดูชีพจร ดูออกซิเจน สิ่งหนึ่งที่เราดูร่วมกันเนี่ยก็คือตัว pain score คือระดับความปวดของคนไข้ อันนี้ของเราเนี่ยจะมีตัวนั้นในการเข้ามาร่วมประเมินนะคะ แล้วก็มีพยาบาลเข้ามาซักถามข้อมูลอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว รวมถึงในบางครั้งบางคราวเนี่ยตัวหมอเองเนี่ยก็นั่งซักข้างหน้าด้วยนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าคนไข้เนี่ยไม่ได้ต้องทนปวด เพียงเพราะว่าไม่เข้าเกณฑ์ว่าความดันตกหรือชีพจรต่ำหรืออะไรอย่างนี้ ของเราเนี่ยจะดูเรื่องของ pain score เรื่องของระดับความปวด เพื่อให้มั่นใจว่าคนไข้ไม่ได้โดนทิ้งหรือว่านั่งรออยู่ข้างนอกค่ะ